ผมจะมาพรีวิวอัลตร้าซาวด์ Combo ในโหมด E หรือในโหมดของ การกระตุ้นไฟฟ้าด้วยคลื่นรูปแบบ เทน นะครับ การกระตุ้นไฟฟ้าในรูปแบบ เทน ใช้เพื่อในการ ระงับอาการปวดนะครับ ในกรณีที่เรามีอาการปวด เราจะใช้กระแสไฟฟ้าตัวนี้ไปกระตุ้นเพื่อไปบล็อกสัญญาณ ที่จะส่งมาให้ประสาทเพื่อให้ อาการปวดนี้ลดลงนะครับ ผมจะเริ่มประกอบ แผ่นอิเล็กโทรดเข้ากับสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณที่ให้มาจะมี 2 แบบเป็นแบบ 2 เส้นกับแบบ 1 เส้นนะครับ ส่วนที่ผมจะใช้คือใช้แบบ 2 เส้นนะครับ ก็คือจะมีสีแดงกับสีขาวนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ตามรูปนะครับ ก็แข็งนิดนึงต้องเสียบโดยใช้ความระมัดระวังนิดนึง อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับ นี่คือในส่วนของ ปลายของสายสัญญาณ ผมจะเสียบเข้าไปในส่วนของอุปกรณ์อัลตร้าซาวด์รุ่น Combo นะครับ ด้านหลังนะครับ มันจะมีล็อกบังคับให้เราเสียบให้เข้าล็อกอยู่ล็อกเดียวนะครับ พอผมเสียบเรียบร้อย คราวนี้ผมก็จะทำความสะอาดในพื้นที่ผิวที่ผมจะทำการติดแผ่น อัน อิเล็กโทรดเข้าไป แผ่นอิเล็กโทรดจะติดมาพร้อมกับ แผ่นพลาสติกใส แผ่นพลาสติกใสเก็บให้ดีนะครับ เราจะต้องใช้ในการเก็บอุปกรณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ผมจะเริ่มลอกพลาสติกใสออกก่อน แล้วก็นำแผ่นอิเล็กโทรดติดในพื้นที่ที่ผมจะทำการ รักษานะครับ ผมก็จะลอกอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นสีดำๆจะมีความเหนียวนะครับ ก็เราใช้จนกว่าความเหนียวจะหมดนะครับ ก็ปกติก็ใช้ได้นานอยู่ที่เรารักษานะครับ ส่วนระยะห่างขอให้เป็นระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ พอเราทำการ ติดเรียบร้อย เราก็จะทำการเปิดสวิตช์เรามาดูในส่วนของโปรแกรมกันหน่อย โปรแกรมปกติเนี่ยมันจะมี ในส่วนของเรากดตัว M ไปเรื่อยๆ มันก็จะเลื่อนไป เมนูที่ขึ้นคำว่า E E มันจะมีตั้งแต่ E 1 ถึง E 7 นะครับ จะเป็นรูปแบบของความถี่ ถ้า E 1 ความถี่จะต่ำ ถ้าที่ E 7 นี่ความถี่จะสูงนะครับ ก็ให้เลือกความถี่ ที่ เราคิดว่าเราสามารถที่จะใช้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับการระงับอาการปวดนะครับ ผมจะลองปรับความเข้มไปที่ระดับ 9 นะครับ ก็ปกติระดับที่ทำให้มีความรู้สึกของกระแสไฟฟ้ากระตุ้นออกมานี่จะอยู่ประมาณที่ตั้งแต่ 7 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมเลือกปกติโปรแกรมเนี่ยจะ set auto อยู่ที่ 30 นาที ถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้ถึง 30 นาทีก็ สามารถที่จะปิดก่อนได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเซต การกระตุ้นนี่คือเวลาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเวลาจะหมด พอเวลาหมดจอหน้าจอจะเป็นสีฟ้า ผมก็จะลอกแผ่นอิเล็กโทรด เพจออกอีกนะครับ ผมจะลอกอันที่ 1 ผมก็จะลอกอิเล็กโทรดแผ่นที่ 2 ออกนะครับ ตรงนี้ก็พยายามอย่าให้หน้าสัมผัสของอิเล็กโทรดแผ่นที่มีความเหนียวนี้ไปพบกับสิ่งสกปรกนะครับ เพราะจะทำให้อายุของอิเล็กโทรดเนี่ยน้อยลงนะครับ ผมก็จะทำการติดแผ่น พลาสติกใสที่ให้มานะครับ เพื่อให้อายุของอิเล็กโทรดเนี่ยมีความยาวนาน นะครับ แล้วก็รักษาความเหนียวของกาว ของอิเล็กโทรดนะครับ นี่ผมก็จะทำการเก็บนะครับ ครับ ผมก็จะทำการพรีวิวอัลตร้าซาวด์ Combo ในโหมด E เพียงเท่านี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ